สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับมื้อนี้พาเดินทางมาไกลพี่น้องนะครับ พาเดินทางมาหาปู่อยู่วัดป่าพี่น้อง เอ่องวดที่ผ่านมาปู่ให้ห้าศูนย์กับสามศูนย์ นะครับออกสามหนึ่งกับศูนย์สี่ เอา งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เดินทางมาหาปู่มาฟังน้ำกันพี่น้อง นะครับอ่ามื้อนี้กะนำน้ำนะครับอ่าพี่ประคองจากสวีเดนนะครับเพิ่นฝากน้ำไปวัดใดฝากน้ำไปถวายปู่น้ำแน่นะครับท่านผู้ชมสาธุบุญน้ำอ่าคุณพี่ประคองจากสวีเดน นะครับท่านผู้ชม เดินทางมาฮอดมาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปกราบนมัสการปู่น้ำกัน ไปรับชมน้ำกันครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อ่าธรรมดาปู่อยู่กุฏข้างในพี่น้องพี่น้องอยู่ในป่านะครับแต่ว่าปู่ใหญ่ออกมานะครับ ปู่อยู่วัดป่านะครับจะว่าปู่วัดป่าเลยพี่น้องแต่ว่าหลายวัดป่า ก็เลยเป็นว่าปู่อยู่วัดป่าเนาะพี่น้องเนาะกับวัดป่าอีหลีท่านผู้ชมอยู่ในป่า นะครับเอาข่าวไปกราบนมัสการปู่น้ำกันครับ ท่านผู้ชมกราบนมัสการปู่น้ำกันกราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับท่านผู้ชมได้น้ำมาถวายปู่เอา สาธุนะครับ งวดที่แล้วกะสามศูนย์กับห้าศูนย์นาะปู่เนาะ <laughs> เอาใหญ่ออกมาอยู่กุฏข้างนอกบ่ปู่
เออย้ายมาอยู่ทางนอกมันนั่นพดทั้งยุ่งหลายแน่หยังนั่นก็เลย
ครับ ทางในก็มีแต่ป่ามีแต่ต้นไม้เนาะปู่เนาะ
เออก็เลยย้ายออกมาได้
ครับ
หลายคืนแล้วได้สี่ห้าคืนแล้ว
เสียขึ้นแล้ว
เออ
ครับเอาเห็นแต่ พระเพิ่นบวชใหม่บังในนะปู่
เออเพิ่นบวชใหม่องค์นึง องค์เก่าเพิ่นได้หลายพรรษาแล้วล่ะ
ครับผมอืม
เลยออกมาปีท่านเจ้าอาวาสก็ว่าพอพุ่นเนี่ยไปแล้วหลวงพ่อท่านมันบ่มีผู้อยู่ทั้งพุ่น
ครับ
ก็เลยออกมา
ก็เลยออกมาทั้งพี่
เออออกมากลางฝันดีดอกว่างเขามาว่าเขาก็มาขายลอตเตอรี่บางเท่น
ครับ
ว่ามาถามเขาว่ามาผัวกับเมียมาลอตเตอรี่ยังหลายอยู่
ครับ
ก็เลยมาถามว่าลอตเตอรี่เลขแปดสองมีจักใบอยู่นี่ว่าซั่น
ครับ
หมดพอดีที่ปูผว่าอีกที่บาทเนี่ยอ้าว
ครับ
ว่าสิเอาจักสี่ห้าใบอยู่ว่าซั่นดอก
ครับ
อ้าฝันก็เขียนเลขไว้คือกันนี่แหละเขียนเลขไว้แล้ว
ครับ
งวดนี้ว่าสิเอาวันแห้งอยู่แต่ว่าสิแห้งซ้ำใด
ครับ
คันว่าบ่แม่นคันว่าบ่แม่นคือจังสิมา แม่นให้เฮาอยู่ดีกันที่บาทเนี่ย
ครับปู่
ก็เลยเขียนเลขแปดสองไว้
ครับ
กับแปดห้าบาทเนี่ย
ครับ
ที่แรกกันฝันเห็นม้าเอาม้าไปแข่ง
ครับ
ม้าไปติดเบอร์สองมันไปเป็นหาม้ามันเป็นน้ำหาเมื่อจะในอัน
ครับ
ระบบของปู่น่ะ
ครับมาเป็นหา
เออเพราะว่าเบอร์มันเป็นเบอร์สองมันก็เลยเป็นเขียนหาสอง
ครับ
เขียนหาสองไว้ปั๊บ ตกกลางคืนมา เขาปัญหาเขามาสู่กินบาดเนี่ยหาเขาสองพระเขามา
ครับ
ก็จับถ้วยมากินใส่ปากใส่ปากใส่ดอกอันเขียนเลขหาสองไว้แล้วก็ได้
ครับปู่
บ้าว่ามันสิบ่นั่นอีหลีบ่ว่าซั่น มันสิบ่มาอีหลีผมสิบ่แม่นอีหลีมันเป็นจังซี่ว่าติ
ครับ
บาดนี้ก็ต่อเนื่องมัน ไปอั่นไปว่านแหบัดนี้พอแม่นผาบัดนี้ผาคือผาจั่งซี้แล้วมันไปเป็นแหข้างหนึ่งบัดนี้
ครับ
ตามันนั่นห้าเส้น
ครับ
ไปกับพระเด้บาดนี้ ไปกับพระ โอ้ผมได้แหได้เด้ว่าซั่นดอก เดี๋ยวไปเฮ็ดแหได้อั่นมอมบ่ได้ว่าซิเว้ากันพระกับพระสององค์
ครับ
บาดนี้ เฮ็ดได้แล้วเลยไปซักน้ำตีน้ำ หมู่เมียขึ้นมาอ้าว มันบ่ไปทางใดบ่เป็นห้าสองกับแปดสองก็ว่าสิแล้วบาดนี้
ครับ
ตกกลางคืนมาซ้อนกันมาอีกมื้อหลังคืนคุ้นรุ่นมา มอมไปเก็บเห็ดมาที่บาดนี้ได้สองกะตา
ครับปู
เอามากองไว้สองกอง มอมสองมอมนี่ละ
ครับ
อ้าวมันคือมาเข้ากันแต่นอนอยู่พี่ละนอนอยู่พี่ละเว้ากับพระเจ้าอยู่ดอก ที่เจ้าภูมิเพิ่นอยู่ โอ้ย เว้าเจ้าเขาหลวงพ่อจารย์อยู่เจ้านี่ว่ากับหัวหน้าเพิ่นอยู่ว่า ว่ากันนะกันแม่งว่าแม่งก็สิใส่กันแห้งอยู่เด้อว่า
ครับ
มีเรียกสองคู่ว่าซั่นดอก
ครับ
ตัวใดหลวงพ่อ เว้ย ก็มันนี่คือมาย้ำอยู่นี่สองสามคืนบ่เกินแปดสองไปได้ครับว่า แปดสองกับแปดห้าว่าที่แรกผมเขียนห้าสองไว้ว่าเอามาไปแข่งมัน
ครับ
เขาเอาใส่ป้ายมันเบอร์สองว่า
ครับ
มาก็เลยเขียนห้าสองว่าซั่นดอก
ครับ
บัดมาเนี่ยมันมาย้ำเขาเลยย้ำสองสามคืนน่ะแปดสอง
ครับ อืม
ถ้าสองเป็น เอาหัวลงก็จะเป็นห้าเท่านั้นก็แปดห้าเท่านั้นว่าซั่นเท่านั้น
ครับ
มันก็เลยเขียนเลขไว้สามคู่เนี่ยห้าสอง
อืม ครับ
แปดห้ากับแปดสองเท่านั้นเดียว
ครับ
แต่ว่าลอตเตอรี่เขามาเมื่อนี้ว่าสิซื้อจักห้าใบจังว่าเขาบอกว่าเบิด
ครับ ลอตเตอรี่บ่มี
เออมันเบิดตัวปูมันตรงกับเลขพระเจ้าอยู่หัวก็ไว้อ้าวว่าซั่นดอกเนาะ
อืม <laughs> ครับ
เบิ่งมืออื่นผมสิหาผมเปลี่ยนมาได้ผมจะมาให้ว่าดอกจัก
เออ ครับ
สามสี่ใบดอกว่าซั่น
ครับ
เบิ่งดูลองเบิ่งดูซั่นดอก นี่แหละมีมีเท่านี้แหละฝันมัน
ฝัน ฝันสำนีที่ปัว
เออมันฝันมันย้ำแต่ของเก่าแบบมันย้ำตั้งแต่เบอร์เก่า
ครับ ฝันที่แรกว่าอย่างไรได้ไปแข่งมาผู้ใดไปแข่งมา
เอา ปูนี่แหละเป็นโยมเอามาไปแข่ง
เอามาไปแข่ง
เออ
ครับ
เอามาไปแข่งมาพอแขนป้ายเบอร์หาบัดนี้
ครับ
อันป้ายซึ่งเขาพาดหลังมันเป็นมาแข่งบ่ล่ะ
ครับ
เป็นมันเป็นเบอร์สองก็เลยว่าหาสอง
ครับ
เนี่ยว่า เอ้า เคลื่อนต่อมากก็ยังเอาไปมาฝันว่านั่นอีกละ มาเกี่ยวจะกับอันนี้แท้กับสองแท้ว่าซั่น
ครับ
อันเอาเขียนนั่นหาสองไว้ฝันว่าเขาเจ้ามาหาเขาไม่กินสอง
ครับ
สองพระเขา เอาพระเขามาตั้งไว้เฮี้ยงกันไว้
ครับ
เอามาตั้งใส่กันกันหาหาเขียนเอากันผู้เฮาวิเคราะห์ออกไปแล้ว มันศูนย์สองอันมันก็จะมาตู้กันมันก็สิเป็นแปดมันบ่อันความคิดของปูนะ
ครับ อ่าความคิดของปู
เออความวิเคราะห์ของเฮาไป
ครับ
แต่ว่าได้ไปจับอันถ้วยแนวกินมากินไผปากเสยพุ่นละ
ครับ
ก็เลยว่าบ้ามันสิแม่นละติว่าซั่นเอากันห้าสองนี่ว่าส
ครับ
ิ แล้วว่าผมมาฝันว่ามอมไป อันเก็บเห็ด มาได้สองกล่องอีก
ครับ ครับ
มาเกี่ยวกัน
อ่า
แล้วฝันว่าได้แปลน นี่ละต่อเนื่องกันละฝันอันเดียวละคืนเดียวละต่อเนื่องกันอยู่นั่น
ครับ
ฝันว่าได้หาหาเส้นมาบ้าน
ครับ
โอ้ยพอดีแล้วสิไปจนลูกใส่เลยว่าสิเว้ากันกันความเว้าในฝัน
ครับปู อืม
มันก็เลยฟันธงว่า เนียนครับครับ
แม่นคักคักบ่ปู
เออ
ลอตเตอรี่เขาเจ้ากับบ่มีให้ปูเล่นบ่
บ่มีมากมื้อนี้พอเมียแผงยังเต็มอยู่ดิแต่ว่าอันเบิดไปหน่อยๆนึงแต่ว่าเลขตัวนี้ผัดเบิด
อ่า ครับ
โอ้ยเบิด
ปู่อยู่วัดป่า นะครับท่านผู้ชม
เนาะคันแม่นกันแม่นอะไรก็
สามคู่บ่ปู
มีเลขสามคู่
ครับมีตัวใดเนี่ยปู
มีห้าสอง
ครับ
มีแปดสอง
ครับ
ตัวกันมันคือแปดห้า
แปดห้า ครับ ตัวมักมักตัวเน้นๆเลยปูมักตัวใดกันครับ
แปดสอง
แปดสองตัวนี้
เออ
ปูว่าหาลอตเตอรี่บ่ได้พี่น้อง อ่า
ว่าแปดสองละ
ครับแปดสอง
ถามเขาเจ้าเอามื้อนี้ก็บ่บ่มีลอตเตอรี่มาขายสองพ่อแม่ก็ได้
ครับ บ่าวเฒ่าบ่ได้เอาใบเก่ามาพี่น้องงวดที่แล้วปูให้ห้าศูนย์กับสามศูนย์ ออกสามหนึ่งกับ ศูนย์สี่เนาะปูเนาะ
เหนือ
ศูนย์ก็จะเป็นสามจะเป็นสามศูนย์กับปูเนาะปูเนาะ
โอ้ย
อืม ครับ
เอากันน้อย
อ่า เอานะครับ
เมาเท่าก็สิบ่แห้งซะแล้วเนาะว่าซั่นตัว
<laughs>
ไปไกลๆนั่นก็บ่ไปก็มามาวนเฮาอยู่นี่
ครับอืม
จังได้ค่อยมาซีมาสวมมันนี่แม่นบ่
ครับ จะเป็น สี่ศูนย์ห้าก็ได้เนาะปูมันเป็นหาศูนย์สี่หาศูนย์ปูมาอยู่
เออเออ เนี่ย
ไปอยู่ข้างหน้า มันเอาซีมาไว้ท้ายปู
เนาะ
เออ
เด้ เป็นต้นมาเออ
ครับ
เออ เออ
สาม สามนี่ก็แม่นอยู่ ผันมาแม่นสามศูนย์ผันมาสามหนึ่ง
เออ
<laughs> เออ เอา
นี่เท่านี้ละ
ฝัน ฝันย้ำคักเนาะปูเนาะ
เออก็มั่นใจจนก็เจ้าของก็สิเอาคือกันละ
ครับ
จัดไปอยู่
เอา แคปหน้าจอท่านผู้ชมปู่อยู่วัดป่าเนาะพี่น้องงวดที่แล้วปู่ให้ห้าศูนย์กับสามศูนย์บ่เข้าพี่น้องออกสามหนึ่งกับศูนย์สี่ อ่า งวดนี้ ห้าสอง แปดสอง แปดห้า
เออ
เน้นคักๆคือแปดสอง ปูว่านะครับหาลอตเตอรี่ลอตเตอรี่มากกับบ่มีท่านผู้ชม นะครับผม เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับผมกราบขอบคุณขอบคุณปู นะครับพอกันคลิปหน้าให้โชคให้มันนะปู
เออส่งมานั่นกันก็มันมันจะมาสุยมาด่าเป็นมูเป็นตาเด้
เอา <laughs> อาสาธุครับผม
สาธุค่ะปู่